เอา วันนี้ ก็จะได้มาคุยเนาะมาคุยกับคนป่วย อ่าวันนี้ก็กลับมาจริงๆแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่อยากไปไหนแล้วพอโยมมากันอ่าก็อยากจะเจอแล้วก็อยากจะคุยอะไรงั้นนะเนาะอ่าก็พอดีวันนี้ได้กลับมาเมื่อคืนกลับมาจนดึกเสียงยังเครืออยู่เลย อ่าแล้วมาจากไหนกันนะเนี่ย
มาจากเอ่ออำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อยู่น้ำปี
อยุธยาโอบางปะอินเอ๊ะที่จริงเนี่ยเมื่อฉันอ่านป้ายบางปะอินนะเนาะที่จริงน่าจะเป็นบางพระอินซะก็ไม่เอานะเอาจริงๆนะมันจะได้มี
พระพระอินทร์
พระอินทร์อยู่ข้าง
ความหมาย
ก็มี
นอก
อ่า
พระอินทร์คือเป็นตำบล
อ่าอ่าเอาจริงๆแล้วมันอ่าปะอินเนี่ยมันไม่มีความหมายนะฉันว่าเอาบางพระอินเนี่ย
บางปะอิน อยู่ข้าง
อ่า
ยังจะนะ
ในหลวงพ่อ
อ่า
เออทีนี้เราทำ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ารูปพระอินทร์อะไรต่ออะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวไปฉันว่าพระอินทร์นั่นแหละแต่คนมันพูดผิดเป็นปะอินนะเดี๋ยวนะ
มันเป็นอำเภอเก่าอำเภอบางปะอินอยู่มานานแล้ว
อำเภอเก่า อ่าปะอินนะเอาเป็นพระอินทร์ซะ
อ่าอ่าใช่
อ่าพระอินทร์ซะ
เป็นอำเภอเก่าอยู่มานานแล้วครับ
อ่าอ่านั่นนะอ่าเผื่ออ่าทางกรมการปกครองเขาได้ยินเขาจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบางพระอินทร์โอ้เพราะจะตายเนาะ อ้าวคุณยายชื่ออะไรจะเนี่ยคุณยายเนี่ย
ชื่อ
รัตนวดี
อ่าพูดเองเลยครับ
อ่าแล้วอายุเท่าไหร่ละ
รัตวดี
อายุเท่าไหร่ละ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดแหมทำยังก็เจ็ดสิบหกเลยวะอ่าเป็นพี่ฉันไม่กี่ปีเองนะเนี่ยพูดถึงกันนะ อ่าอ่าทีนี้อ่าเสร็จแล้วไอ้มาวันนี้ป่วยเป็นอะไรมา
เส้นสมองแตกแล้วก็เป็นโรคไต
โรคไตในขั้นไหน
ขั้นสี่
โอ้ขั้นสี่อ่าคืออย่างนี้โยมอ่ายาเนี่ยถ้าเราถ้าเรากินยาเนี่ยโยม อ่าไม่ว่าจะเป็นยาอะไรที่มันเป็นเคมีเนาะที่เนาะอ่าแต่ถ้าเป็นสมุนไพรแล้วรับรองไม่เป็นนะแต่ถ้ามันเป็นเคมีนะเช่นอ่าสารสังเคราะห์เช่นพวกยาตะวันตกเขาใช้เคมีรักษานะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเป็นวิธีการรักษาของเขาอ่านับตั้งแต่คอเฟพาราแต่แต่คนไทยเรากินยาไม่ค่อยบรรยะบรรยังกัน อ่าเช่นคนกินยาเช่นเบาหวานเนี่ยแน่นอนถ้ากินยาอ่าโรงพยาบาลแล้วก็ต้องเป็นไตทุกคนนะ
เนี่ยก็เขาให้มา
จ้ะจ้ะจ้ะนั่นแหละเป็นไตทุกคน นะอ่าแล้วทีนี้อ่าเสร็จแล้วอ่าอย่างกาอย่างกับตัวฉันเนี่ยยอมฉันก็เป็นเบาหวานนะอ่าหลายปีมาแล้วสิบเกือบสิบปีแล้วเนี่ย อ่าเป็นตอนนั้นขึ้นวืดวืดวืดฉันกินยาฉันอยู่สองเดือน อ่าแล้วจากนั้นมาก็เลิกกินยาทุกวันนี้มันก็หายขาดเนาะอ่าโดยไม่ต้องไปกินยาฝรั่งนะอ่าเพราะถ้ากินยาฝรั่งฉันก็ฟอกไตไปแล้วป่านนี้โยมเอาจริงๆนะอันนี้
ก็เนี่ยมันสั่งให้ฟอกไตไม่ยอมไป
อ่า อ่าอ่าอาจารย์นั่นแหละโยมอันนี้อันนี้โดยที่ว่าวงจรของโลกมันเป็นอย่างนั้น อ่าไอ้ฉันรักษาโรคไตนะโยมอยู่ที่วัดเนี่ย อ่าถ้าใคร ไม่กินพวกยาเคมีเนี่ยไม่มีใครเป็นไตสักคน
อืม
อ่าหมอเขาก็บอกว่าไปกินเค็มเกินไปฉันเนี่ยตัวกินเค็มเลยอ่าจริงๆนะเกลือเค็มนะตรงเค็มนะอ่าแต่โดยพฤติกรรมไม่เค็มนะชอบให้
อืม
อ่าอ่าอ่าเค็มนะอ่าเพราะฉะนั้นอ่ากินอะไรบ้างว่าเป็นที่จริงไม่ใช่เลยฉันพิสูจน์แล้วก็คือยาเคมีที่กินเข้าไปอ่าผักที่ไม่ผักที่มันเป็นสารพิษอ่าข้าวที่เป็นสารพิษ โยมกินข้าวตอนนี้โยมนะโยมกินข้าวตอนเนี้ย อ่าโยมหุงข้าวเนี่ยโยมสังเกตดูไหมที่เดี๋ยวนี้ไปนั่งอาดมมันก็ไม่ได้กินข้าว หนูก็ไม่กินข้าวสารเดี๋ยวนี้ มอดก็ไม่กินข้าวเดี๋ยวนี้เชื่อใช่ไหม
ก็อบยามาแล้ว
อ่าก็ใช่อบยามาแล้วเพราะฉะนั้นขนาดมอดไม่กินแล้วคนมากินมันก็เป็นสิเบาวงเบาหวานเป็นกันเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ก่อนมันเป็นหรือนะโยมนะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันตอนนี้นะโยมฉันกำลังทำข้าวฉันอยู่ อ่าข้าวเนี่ยที่ที่ที่ข้าวปลอดสารพิษเนี่ยนะอ่าตั้งแต่ทำมาเลยแล้วก็สีเสร็จเรียบร้อยอ่าใส่เข้าไปในถุงเอาผิวมะกรูดบดอ่าใส่เหมือนชุงชาลิปตันยัดเข้าไปปิด เอาเถอะโยมโยมกินข้าวซ้อมมือนะโยมข้าวซ้อมมือหรือข้าวอ่าข้าวที่ฉันทำเนี่ยไม่ขัดขาวนะอ่ากินเข้าไปเนี่ยขาเข่าเดี๋ยวร่างกายกลับมาแข็งแรงหมดแหละเบาวงเบาหวานไม่ต้องกลัวหรอกนะ
แต่นี่นี่เขาเดินไม่ได้นะเนี่ย
แต่สมุนไพรก็เหมือนกันนะที่นะเดี๋ยวนี้ไอ้พวกทำยาหรือมันก็เอาไปใส่สารสเตียรอยด์กัน อ่าอยากให้ขายยาราคาแพงๆหาง่ายๆ อ่าคนก็มาถามฉันบอกว่าที่วัดหลวงพ่อมีสเตียรอยด์หรือเปล่า อ่ามันจะมีสเตียรอยด์งั้นฉันขึ้นอย.ไว้เรียบร้อยโยมก็เหมือนกันนะอย.ก็มีบางทีเป็นอย.มาแล้วเนี่ยไปจดเจอสเตียรอยด์ก็มีแต่ของฉันไปดูได้ ยาฉันมีอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นจะต้องไปเอาสเตียรอยด์มาใส่หรอกนะยาฉันวิเศษอยู่แล้วเอาจริงๆนะฉันไม่ได้นั่นนะยาฉันยาพระนะโยม อ่ายาที่เขาเรียนก็คือยาตำราหลวงแต่ฉันยาอ่าตำราในฉันเนี่ยหลวงปู่สุขหลวงปู่เดิมหลวงพ่อ อ่าทบหลวงปู่เขียนหลวงปู่ดังๆในฉันเอาตำราท่านมายำอ่าไม่ใช่ยำกินนะอ่ายำอันไหนดีอ่าอ่า
อืม
สมุนไพรอันไหนดีฉันคัดคัดออกมาเป็นร้อยสองร้อยตำรับฉันมีอยู่ในตัวทุกวันเนี่ย อ่าซึ่งฉันห่วงมากนะไม่มีสเตียรอยด์สักอันนึงหรอกตำราสมัยนั้นมันมีเมื่อไหร่ละสเตียรอยด์อ่ะฉันก็ทำตามนั้นมาอ่าพันปีที่แล้วก็ใช้สูตรนี้นะโยมอีกพันปีก็ต้องใช้สูตรนี้ในการรักษาโรคมนุษย์อ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นนายแพทย์ใครก็ได้เลิกวงการแพทย์ที่ชมอาตมาอยู่ตอนนี้นะโยมนะฉันจะบอกให้เลยว่า อ่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อสมุนไพรตอนนี้ก็แล้วแต่คุณแต่ต่อไปคุณจะต้องมาฟังฉันแล้วเรื่องการรักษาโรคให้กับมนุษย์เนี่ยเอาจริงๆ อ่าเพราะทุกวันนี้คนแห่กันมารักษาอ่าบางคนนี่กินจนเดินไม่ได้ โยมไม่ต้องคิดอะไรละโยม คนเดี๋ยวนี้นะฉันอ่าเขาตายฉันต้องไปเก็บกระดูกใช่ไหมเขาศรัทธาตอนฉันเป็นพระอยู่อ่ะ กระดูกไม่มีเก็บแล้วทุกวันเนี่ยมันผุหมดไปกินยาเออมันมันดำหมดแล้วนะไปดูได้ตายเนี่ยเออไอ้ที่จะเป็นท่อนดีๆไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้เพราะยาเคมีมันเข้าไปทำลาย
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเราจะต้องฝากนะสิ่งที่เรียกว่ามีคุณค่าไว้ให้ลูกให้หลานก็คือสมุนไพร อ่าพันปีที่แล้วเขาก็ใช้สมุนไพร
ก็นี่เขาด่าให้แต่ไปกินยาหลวง
อ่าพัน
เราบอก
พันปีที่แล้วก็ใช้สมุนไพร
กินแล้วมันไม่ดี
อ่าอีกพันปีข้างหน้าก็ใช้สมุนไพร
กินแล้วมันก็
จ้ะ
มึนอยากจะนอนอย่างเดียว
จะได้ยอมเดี๋ยวเอาอย่างนี้
ไม่มีแรง
อืม
ไอ้ตรงนี้ ไม่ยากเลยคุณจะเป็นโรคอะไรมาก็แล้วแต่โยมเอาจริงๆนะอ่าหมอที่บนศาลาฉันฝึกไว้อย่างดีนะโยมบอกเข้าไปเลยว่าโยมเป็นอะไรอะไรอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจัดยาให้
เมื่อกี้ไปจัดมาแล้ว
อ่าบอกให้ครบทุกโรคนะ
ครับครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอากลับไปสักโรคนึงให้มันหาย
ขอบคุณครับส
ดูหมอหน่อ
อ่าอ่าจริง
าธุขอให้หายดี
ยดิ
ๆอะไรนะ
ดูหมอให้หนู
อ่าดูหมอเอาได้ได้ได้ดูหม
ก็
<laughs> ดูฝ่ามืออะ
อ อ่า
ตอน
โอวาสนาโอวาสนาเขาดีนะเห็นไหมล่ะเส้นน่ะเนี่ยกลางฝ่ามือเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวาสนาดี
อายุ
อ่าเดี๋ยวก็หายนะหูก็อ่าหูก็ดีไม่เป็นไรละอายุยืน เอายาที่นี่รักษาเอาลองดูกันว่าอันไหนจะแจ๋วกว่ากันเนาะอ้าวโอเคยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเดี๋ยวมาบวชปฏิบัติธรรมกัน